อ่ะ หากว่าเรากำลังสบายจงปรบมือพลัน หากว่าเรากำลังสบายจงปรบมือพลัน ใครยังไม่ปรบปรบมือก่อน หากว่าเรากำลังสบายจงปรบมือพลัน ปรบยังโอเค หากว่าเรากำลังสบายจงปรบมือพลัน โอเค น่ารักมากเลย หากว่าเรากำลังมีสุข ไม่มีทุกข์ใดๆทุกสิ่ง มัวประวิงอะไรกันเราจงปรบมือพลัน อ่า มาทีนี้ อ่า เริ่มต้น
الرحمن الرحيم.
โอเค
الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين نعبد وإياك نستعين
โทรศัพท์เดี๋ยวค่ะ
اهدنا الصراط المستقيم
โทรศัพท์มาท่าหน้าจอ
صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين.
มาเลยพฤติกรรม เพื่อนๆปรบมือให้ยัจับหัว จับไหล่ จับหู จับเอว จับจมูก อ่า จมูก จมูก โอเค จับตา จับหัว จมูก ปาก ทันไหม ทันไหม อีกครั้งหนึ่งนะ เอามือจับหัว จมูก ปาก ตา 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 โอเค หู จมูก ปาก ตา <laughs> เดี๋ยวคุณครูจะไปแบบเร็วๆนะ เดี๋ยวคุณครูจะไปแบบเร็วๆ เตรียมตัวแบบเร็วๆนะคะ เยี่ยมมากเลย คุณครูจะไปแบบเร็วๆ เตรียมตัวนะ อ่าโอเค เลยเลย ตา หู จมูก ทำดู ตา หู จมูก จับให้ถูก จับจมูก ตา หู <laughs> อ่า จับไม่จับให้ฉันดู จับไม่จับให้ฉันดู จับจมูก ตาหู จับหูตาจมูก <laughs> ได้ไหม
ได้ค่ะ
<laughs> ค่ะ โอเค
ได้ค่ะ
โอเค อ่า ทีนี้เดี๋ยวคุณครูจะอ่า อะไรนะ อัลลอฮูอักบัรกะบีรอ ลูกอ่านได้หรือยัง อัลลอฮูอักบัรกะบีรอ ยังจำได้ไหมเอ่ยนาน ทุกคนปิดไมค์ก่อน แล้วทีนี้
ก็ทำบาป
แล้วทีนี้ฟัง ฟังว่าคุณครูจะอ่านว่าอะไรนะ แล้ว แล้วให้นักเรียนอ่านตามเนาะ อ่านตามในที่นี้
ค่ะ
อ่านตามในที่นี้ คุณครูจะให้คนที่เปิดไมค์ต่อไปนี้ เป็นคนอ่านตามคุณครู คนที่จะอ่านตามคุณครู ที่จะให้เปิดไมค์อ่านตามคุณครูนะคะ อัลลอฮุอักบัรกะบีรอ
อัลลอฮฺ
วัลฮัมดุลิลลาห์
อัลลอฮ
ฮิกะซีรอ
กะซีรอ
โอเค ได้ท่อนหนึ่งแล้ว ได้ท่อนหนึ่งแล้ว กิติกวินได้ โอเค อ่า เมื่อกี้ อัลลอฮุอักบัรกะบีรอ วัลฮัมดุลิลลาฮิ
ครูค่ะได้ยินเสียงคุณครูค่ะ
ค่ะ ริพานครับ เราอ่านว่าวะซุบฮานัลลอฮ์ลูก อ่ะ ริพานอ่านวะซุบฮานัลลอฮ์ ริพาน <laughs> ริพานครับ <laughs> ริพาน อ่านตามครู วะซุบฮานัลลอฮ์
พี่บานเปิดไมค์
ริพาน วะซุบฮานัลลอฮ์ ริพาน วะซุบฮานัลลอฮ์
ครู
อ่า ริพานไม่ได้ยินเสียงแล้ว เอาซินมีต่อ ซินมีซินมี
ว้านั่นเหรอ
ริพานปิดไมค์ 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 เอาซินมีเปิด ซินมีศาสนามิตรเปิด ซินมีเปิดไมค์ลูก
แล้วค่ะ
โอเค ซินมีอ่านตามครู ริพานปิดไมค์ได้เลยครับ ซินมีคะ เรามาอ่านประโยคที่สอง วะซุบฮานัลลอฮ์ วะซุบ
ซุบฮานัลลอฮ์
เยี่ยมค่ะ บุครอเตา วะซุบฮานัลลอฮ์
ซุบฮานัลลอฮ์
ฮิบุครอเตา
ดิบุคลอเตา
วะอาซีลา
วะอาซีลา
วัจญะตุ
วัจญะตุ
วะจะฮียะ
วะจะฮีย
ลิลลซี
ลิลลซี
ฟะตอรัสสม
ฟะตะรัสสมา
าวาติวันอาร์
วาติวันอัต
ประโยคนี้มันยาว ประโยคนี้มันยาวเยี่ยมมากซิมีต่อไปเอา อะไรแล้วอับดุลมันนานลูก
ถึงตีเรามีคน
เด็กๆขาตอนนี้มันเตือน
ครับ
มันเตือนมาว่าเราต้องเข้าลิงก์ใหม่แล้วแต่เดี๋ยวมันกำลังเตือนคุณครูมาว่าอีกสิบนาทีเราจะต้องเข้าลิงก์ใหม่เดี๋ยวถ้ามันถ้ามันดึงเราออกไปเราค่อยเข้ามาใหม่นะ
หนูก็เห็นแล้วด้านบนหัวคุณครู
<laughs> มันส่งมาว่าอีกสิบนาทีอ่ะมันจะตัดเราออกแล้วเดี๋ยวเราค่อยเข้าใหม่ ต่อไป
เห็นบนหัวคุณครู
อะไรนะ เอออับดุลมันนานลูกอับดุลมันนาน
กล้องไหนอ่ะ
อับดุลมันนานกล้อง
หนูออกไม่ได้พ่อแม่หนูไม่อยู่ค่ะ
โอเคค่ะได้ค่ะลูกไม่เป็นไรค่ะ
แม่หนูไม่อยู่อยู่ไหนค่ะ
อับอับดุลมันนานเมื่อกี้คุณครูอ่านถึงสองประโยคยาวๆแล้วนะอัลลอฮูอักบัรกะบีรอวัลฮัมดุลิลลาฮิกะซีรอวะซุบฮานัลลอฮิบุครอตาวะอาซีลา วัจญะตุวะจฮิยาลิลลาซีฟะตอรัสสมาวาติวัลอัรฎ์ของอับดุลมันนานจะเป็นอันนี้ลูกฮานีฟัมมุสลิมอ
นี่ฟังมดเลยมั้ง
อ่านอ่านให้ชัดอีกครั้งหนึ่งฮานีฟัมมุสลิมอ
นี่ฟังมดเลยมั้ง
วามาอานามินัน
มา ลิมินันมุลิมีน
มุชริกีนก่อนวามาอานามินันมุชริกีน
มุสลิกีน
เอาเสียงใหม่ออกเสียงใหม่มุชริกีน
มุชริกีน
ค่ะเอาใหม่นะฮานีฟัมมุสลิมอ
นี่ฟังมุลิมา
วามาอานามินัน
มินันมุส อานา
วามาอานามินัน
วานามินัน
มุชริกีน
มุชริกีน
เยี่ยมมากเอาปิดไมค์ได้ค่ะ นูรุนฮูดาค่ะนูรุนฮูดา
หนูเปิดไมค์แล้วค่ะ
โอเคนูรุนฮูดาอ่านเลยจ้า เมื่อกี้เราอ่านเป็นฮานีฟัมมุสลิมวามาอานามินันมุชริกีนต่อไปอินนัสซอลาตีของนูรุนฮูดาอินนัสซอลาตี
อินนัสลาตี
วานุสุกี
นุสกี
วามะฮยะฮยา
มะมัยา
วามามาตี
วะมามาตี
โอเค เอาใหม่นะวานุสุกี
วะมุสก
วามะฮยะฮยา
ี วามะยา
วะมะมาตี
วะมะมาตี
ลิลลา
ลิลลานะ
ฮิร็อบบิน
ร็อบบิน
อาลามีน
อาลามีน
เยี่ยมมากค่ะเยี่ยมมากๆค่ะต่อไปนุรุดาปิดไมค์ได้นะคะ
ค่ะ
ไดลามีค่ะไดลามีค่ะไดลามี
ครับ
ไดลามีครับ ไดลามีลองลองลองเปิดไมค์สิลูก
อีกห้านาทีหนูจะออกไปแล้ว
<laughs> อ่าไดลามีเปิดไมค์แล้ว
ครับข้าวโพด
ไดลามีเดี๋ยวไดลามีอ่านกับคุณครูเพื่อนๆคนอื่นฟังก่อนนะคะอันนี้คือเอ่อ อะไรนะเรียกดูอาอิฟติตาต้องอ่านในละหมาดอัลลอฮุอักบัรกะบีรอวัลฮัมดุลิลลาฮิกะซีรอวะซุบฮานัลลอฮิบุกเราะตัววะอาซีลาวะจัฮตุวะจฮียา ลิลลซีฟะตะรัสสมาวาติวัล ฮะนีฟัมมุสลิม
ได้ยินครับ
วะมา อานะมินัลมุชริกีน เมื่อกี้เราอ่านถึงอินนะศอลาตีวะนุสุกีวะมะฮยะฮยาวะมะมาตี ลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีนไดลามีอ่านตามเลยครับลาชารีกะลาฮู ไดลามีอ่านว่าลาชารีกะลาฮู เอาใหม่นะ
ว่าชาลี ได้ยังครับ
อีกครั้งหนึ่งลูกลาชารีกะลาฮู
ว่าสาลีก็ลาหู
วะบิซาลิกะอุมิรตุ
กะอุมิตุ
เอาใหม่ ลาชารีกะลาฮู
ชาลาชาลีกะลาหู
วะบิซาลิกะอุมิรตุ
มิซายากุมิตุ
วะอานะมินัน
อานะมินัน
มุสลิมีน
มีน
อ่าเยี่ยมมากเลย เอ่ออันนี้นะคะคุณครูเนี่ย จะสั่งงานรอบใหม่ไปเดี๋ยวอันนี้คุณครูก็จะให้ เด็กๆส่งกลับมาหาคุณครูแต่ว่าการสั่งงานเดี๋ยวคุณครูจะบอกอีกครั้งหนึ่งนะว่าคุณครูจะสั่งแบบไหนวันนี้เด็กๆจะถามอะไรเกี่ยวกับ ใบงานนะคะเดี๋ยวคุณครูให้ถาม วันนี้คุณครูจะให้มาฟังไอ้ดูอาอิฟติตะห์นี้นะคะเดี๋ยวฟังจากคุณครูอีกรอบนึงนะ ฟังจากคุณครูอีกรอบหนึ่งนะ ถ้าเรามีอ่าน
โอเคค่ะ
โอเคค่ะ ถ้าเรามีอ่านออกเสียง อ่าเดี๋ยวคุณครูจะทดลอง ถ้าอ่านออกเสียงสองคนนี่มันจะเสียงตีไหม ถ้าเราถ้าเราเปิดไมค์สองคนเสียงมันจะตีกันไหมลูก
กินกันค่ะ
คุณครูอยากจะฟังเสียงพร้อมกันสองคนเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวทดลองก่อนนิดนึงนะ ทดลองที่
ตี กันค่ะ
อ๋อตีกันค่ะ แสดงว่าได้เสียงเดียว เอ๊ะจะทำยังไงดีล่ะ เอาเอาเอาคนอื่นอีกแต่ว่าเดี๋ยวเอาคนอื่นต่อนะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวคุณครูเอาคนอื่นต่อ มีใครอีกบ้าง เดี๋ยวคุณครูดูก่อน สี่สิบคน ตอนนี้สี่สิบคน อัรวา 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 อัรวายังจำได้ไหมลูก อัรวา
อะไรคะครู
อัลลอฮฺอักบัรกาบีรอ อัรวาอ่านได้ไหมคะ
จำได้จำได้จำได้
อ่าจำได้ โอเค เยี่ยมมาก ไหน ไหนลองอัรวาลองอ่านให้เพื่อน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 ๆตอนนี้มีอยู่สามสิบ สามสิบ สี่สิบคน ไหนลองให้เพื่อนเพื่อนฟังหน่อย อ่านให้เพื่อนฟังหน่อย อัลลอฮฺอักบัรกาบีรอค่ะ อ้าว อัรวาอ่านเลยลูก อัลลอฮฺอักบัรกาบีรอ อัรวาเปิดไมค์
อัลลอฮุอักบัรกะบีรอ
ถ้าอ่านแบบยาวๆอ่ะ อัรวายังจำได้ไหม
อ่านแบบยาวๆเหรอ
ยังไม่ได้หรอ อ้าว ถ้าไม่ได้ให้อ่านเท่าเดียว อัลลอฮฺอักบัรกาบีรอ
อ่านได้
ฮะ วัลฮัมดุลิลลาห์
อัลลอฮุอักบัรกะบีรอ
วัลฮัมดุลิลลาห์
วันฮัมดุลิลลาฮิกะซีรอวะซุบฮา
ฮิกาซีรอ ห้านั่นน่ะได้เลย
นัลลอ
เอาอ่านมาเลย
ฮุ บรอตังวะอาซีลา
อ่านเลยลูก วัจญะตุ
วะซาตุ
วะจะฮิยะ
วะยะตุ
วะจะฮิยะ วะจะฮิยะ
วะจะฮี
ลิลล